Zombie Apocalypse.
เอาละครับก็อยู่กับผมนาย Pop Xman นะ กับเกม Jurassic World The Game ซีซั่นสองนะครับผมก็กลับกันเข้ามาแล้วนะอ่าในเช้าวันเสาร์นี้นะผมมาก็ไม่เช้าเท่าไหร่แล้วสายแล้ว <laughs> แต่ก็อ่าก็ไม่ได้เลยว่ะเป็นเกมที่แบบว่าเมามันมากเราก็ต้องกลับเข้ามาหน่อยนะอ่าก็อยากจะดูลีกเหมือนกัน ว่าเมื่อคืนนี้การแข่งขันต่อสู้นั้นรุนแรงแล้วก็เดือดแค่ไหนอะในการแย่งชิงเทริซิโนซอรัส gen สองนะอ่ะมีข่าวใหม่ล่าสุดเลยนะผมอ่าสำหรับ season pass นะตัวใหม่ก็มาแล้วนะครับผมเป็นตัวใหม่ล่าสุดของเกมนี้เลยนะอ่าชื่ออะไรวะ <laughs> อ่าสเตกูรอสนะผมเนินก็เหมือนสเตโกซอรัสอะแต่ผมว่าตัวเล็กกว่านะผมแล้วก็อ่าหางไม่ตุ้มนะผมเป็นหางหนามหนามทั้งอันเลยอะทั้งกระบอกเลย <laughs> โอเค ก็เป็นตัวใหม่ล่าสุดแล้วอย่าลืมมาทำกันนะสำหรับ season pass นะผมเราก็จะได้อ่าประมาณสองตัวแหละทุกคนถ้าเกิดว่าเราไม่ได้อ่าซื้อพรีเมียมข้างบนนะผมก็อย่าลืมนะมาสะสมกันนะผมสำหรับแต้มไอตัวผมนี่แน่นอนเลย <laughs> อ่ารู้สึกมันลดให้หน่อยนะอ่าหนึ่งหมื่นสามพันสี่ร้อยห้าสิบสมัยก่อนมันต้องสี่หมื่นสี่พันแปดร้อยบาทอ่าสี่หมื่นสี่พันแปดร้อยเลยนะถึงจะได้ใบที่สองนะผมก็แปลว่าเขาอยากจะแจกเราสุดๆอ่ะปะดูสรุปผลลีกกันหน่อยนะผม อ่าผมก็รนจะจัดเลยนะผมอ่าก็อยู่อันดับที่เจ็ดสิบเจ็ดนะผม rank Predator วู้ฮู้หรือ rank ทองของเรานั่นเองครับผมมีแต้มอยู่หนึ่งร้อยห้าสิบหกเท่ากับเมื่อคืนที่ผมตีเอาไว้ในคลิปนี้นะผม <laughs> ในคลิปเมื่อคืนเนี่ยไม่ใช่คลิปนี้อ่าผู้นำมีแต้มอยู่สองร้อยห้าสิบแปดนะผมยังไม่ห่างเท่าไหร่โอเคห่างกันนะประมาณหนึ่งร้อยนะผมอ่าแล้วผู้ลังท้ายมีแต้มอยู่หนึ่งร้อยสามสิบสามไม่ได้ว่ะเดี๋ยวเราจะต้อง speed นะแต่ว่ายังไม่ใช่เวลานี้นะผมเช้าๆนี้เราก็อะไรง่ายๆกันไปก่อนก็แล้วกันมีแพ็คคาโน่ว่ะสงสัยผมจะต้องไปดวลเดือดในแพ็คคาโน่นะแต่ว่ายังไม่ใช่ตอนนี้นะผม ก็มีน้อง เอฟ ซี ทักท้วงกันมาอย่างมากมายนะผมว่าผมยังไม่ได้รีวิวไดโนเสาร์บ้างเลยนานแล้วนะผมดังนั้นผมจะรีวิวสักหนึ่งตัวก็แล้วกันสำหรับเช้านี้เอาเป็นง่ายๆนะก็ไดโนเสาร์ผมเก็บไว้เอาลุยลุยทั้งรีกทั้งแพ็คทั้งอะไรดังนั้นเอาไว้ก่อนนะผมตัวที่ผมจะแนะนำเอาเป็นสัตว์น้ำก็แล้วกันนะผมก็อ่าตัวไหนดีที่มันจะเพิ่ง level max อ๋อรู้แล้วเมื่อวานนี้ตัวนี้นะครับผมนั่นโคตรเท่ <laughs> มันก็มีชื่อว่าอ่าชื่ออะไรวะ TRINACROMERUM นะผมนี่โอ้โหชื่อไม่เหมือนใครเลยทีเดียว TRINACROMERUM นะผมอ่ะไปดูร่างแรกของมันก่อนนะผมก็อ่าตัวนี้ไม่มีร่างไฮบริดนะ อ่ะในร่างแรกของมันก็เป็นสี starter ของสัตว์น้ำนะผมก็จะมีความปราดเปรียวผมว่าน่าจะว่ายน้ำได้เร็วมากเลยแหละถ้าดูจากอาการนะผมตัวไม่ใหญ่เท่าไหร่น่าจะกินอ่าสัตว์เล็กนะผมแล้วก็ฟันนี่ เห็นไหมเห็นฟันไหมทุกคนไม่เห็นแล้วมันว่ายไปแล้วนะผมฟันมันเล็กมากนะผมเหมือนยังไงอ่ะยาวเหมือนเข็มอ่ะอ่ะมาดูข้อมูลข้างๆหน่อยว่าขอให้ข้อมูลอะไรมานะผมชื่อของมันเนี่ยอ่าถูกตั้งตามกบนะผมอ่าตีนกบ frog frog <laughs> แล้วก็อ่าอันทรงพลังอ่าแล้วก็อ่ามีถึงสามทางนะผมสามทางนี่คืออะไรวะสามปลายเขาบอกอ่าน่าจะเป็นแบบว่านิ้วอ่ะมีสามนิ้วยาวๆอ่ะแล้วก็เป็นอ่าพังผืดเหมือนกบอ่ะนะตรงใบพายมันนะผมเดานะผมน่าจะประมาณนั้นแหละ <laughs> บางทีมันก็งงๆอยู่เหมือนกันอ่ะไปไปดูร่างที่สองของมันนะผม ในร่างของที่สองของมันนะมันก็มีสีเขียวนะผมไว้อำพรางตัวนะผมเดานะสีเขียวอ่อนๆนะผมแล้วก็อ่ามีทาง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 ทั้งหมดสี่ทางนะผมบนตัวนะผมแล้วก็มีขีดขีดที่ใบพายทั้งสี่ข้างนะผมก็ยังทรงปราดเปรียวอยู่เหมือนเดิมนะอ่าเพิ่มเติมคือมันว่ายวนไปวนมาทำไมก็ไม่รู้อะ <laughs> ให้มันได้อย่างนี้เด้อ่ะมาดูข้อมูลข้างๆกันหน่อยนะผมอ่าเขาก็บอกว่าอ่ามันกินปลาขนาดเล็กนะผมแล้วก็มีฟันที่อ่าเล็กบางเหมือนเข็มนะผมแล้วก็มีขากรรไกรที่ยาวนะผมก็ยาวดูปากซะก่อนเนี่ยอ่าเห็นไหมผมบอกแล้วฟันมันเหมือนเข็มนะผมเล็กยาวนะเห็นไหมบอกแล้วตามข้อมูลที่ให้มาเป๊ะเลยทีเดียวอ่ะมาไปดูร่างที่สามของมันหน่อยนะผม ในร่างที่สามของมันมันก็เริ่มอ่ามีสีม่วงแต้มนะผมสวยงามเลยทีเดียวอ่าข้างบนนะผมนอกนั้นรูปลักษณ์ยังคงเหมือนเดิมนะปากข้างในสีชมพูชมพู <laughs> และว่าสีมันเข้มขึ้นเยอะเลยนะจากอ่าตะกี้นะผมก็อ่าสวยสดงดงามอยู่เหมือนกันหมุนข้างๆอ่ามันก็ระบุไว้ว่าอ่ามันเป็นนักว่ายน้ำที่ทรงพลังมากเลยนะผมโดยใช้ตีนกบนะในการอ่าว่ายน้ำผ่านไปด้วยอ่าความเร็วหรือเปล่าไม่ไม่มีความเร็ว <laughs> อ่าผ่านว่ายน้ำไปเฉยๆนะผมโอเคก็ประมาณนี้แหละเอาเป็นว่ามันว่ายน้ำเก่งจัดๆเลยก็แล้วกันนะโดยใช้ตีนกบทั้งสี่คู่ของมันนะผมสี่คู่เนี่ยสองคู่สี่อัน <laughs> อ่ะมาดูร่างสุดท้ายของมันนะผมในร่างสุดท้ายของมันถ้าใครทำได้ก็จะได้เอ้ยได้ร้อยแบงค์เองวะ <laughs> ได้หนึ่งร้อยแบงค์นะผมปกติมันจะได้สองร้อยนะทำไมร่างนี้มันได้ร้อยแบงค์ <laughs> อ่ะก็อ่ามีครีบข้างบนโผล่ขึ้นมานะผมแล้วก็อ่ามีหนามแหลมๆนะผมก็กลางหลังทั้งหมดสองแถวนะผมแล้วก็ตรงกลางหัวนี่ที่เด่นเลยสองอันนะผม <laughs> ทำไมมันแหลมมากกว่าเขาอะแล้วก็อ่าเป็นสีม่วงอ่าต้องเรียกว่าสีอะไรอะม่วงชมพูนะผมแล้วก็อ่ามีสีสันสวยงามมากเลยนะผมอ่ะก็ไปดูข้อมูลด้านข้างมาหน่อยก็แล้วกันก็ริชาร์ดเอริกนะผมก็ได้อ่าเรียกมันว่านกเพนกวินนะครับผมอ่านกเพนกวินอ่าสี่ใบพายป่ะอ่าประมาณนี้นะผมก็โอเคอะ <laughs> ก็ประมาณเนี้ยประมาณเนี้ยโอเคอ่าแปลถูกผิดยังไงก็ขออภัยด้วยก็แล้วกันนะเพราะว่าพี่เก่งภาษาอังกฤษสุดๆเลยนะแต่ว่าก็รู้ข้อมูลคร่าวๆกันประมาณนี้แล้วกันแล้วไอ้ริชาร์ดเอริกนี่มันคือใครวะ <laughs> ที่บอกว่าอ่ามันอ่ายังไงอ่ะมันเป็นอ่านกเพนกวินสี่ใบพายป่ะ <laughs> โอเคโอเค อ่ะก็น่าเสียดายมากเลยนะผมที่มันอ่าสวยสดงดงามขนาดนี้แต่ว่ามันยังไม่มีร่างไฮบริดนะอ่ะไปดูอ่าเลือดของมันหน่อยแล้วกันมันก็มีเลือดอยู่เจ็ดร้อยสามสิบห้านะผมพลังโจมตีสามร้อยสี่สิบห้านะก็เจ๋วแจ่มในระดับหนึ่งเหมือนกันนะในการ super rare super rare โอเคแล้วก็อ่าอัตรา drop เงินนะอยู่ที่ เจ็ดห มื่นเจ็ดพันสี่ร้อยสิบห้า นะผมต่อ สิบสอง ชั่วโมง ช้านานจัดๆเลยทีเดียวก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่สร้างยากมากด้วยนะผม เพราะว่าใช้เจมยุงในการซื้อนะผม <laughs> เรียกว่าฝ่าผมจะทำได้สำเร็จแน่ ต้องตีบอสบ่อยมากเลยทีเดียว อ่ะ มาวันนี้ เราจะไปดูการต่อสู้ของมันหน่อยนะครับผมว่าจะสามารถสู้ได้ดูเด็ดเผ็ดมันแค่ไหนนะ แล้วมันจะเป็นเจ้าสมุทรได้จริงหรือไม่นะผม <laughs> ไป อ่ะการแข่งขันเดียวที่มันจะต่อสู้ได้นะผมนั่นก็คือ พี วี พี นะ ก็ต้องเป็น พี วี พี สัตว์น้ำอ่ะทุกคนนะอ่าผมจะไม่เข้าไปยุ่งเกี่ยวกับ skill นะผมเพราะว่าผมเคยเจอแต่คอมปี้ดีด้านะผมแต่ว่าอ่าอันนี้เราก็เอ้ยเล่น skill หน่อยดีกว่าไหนๆก็ไหนๆนะ <laughs> เผื่อเราจะเปิดได้การ์ดดีๆว่ะอันนี้ไม่เจอคอมปี้แน่เพราะในน้ำนะผมอ่าเราจะอ่าใช้ skill กันนะครับผมดังนั้นผมจะเอาตัวที่แบบว่าไม่ต้องเก่งมากก็ได้นะ ถ้าเอาจริงๆนะผมผมก็จะเอาเป็น อ่าตัวนี้ไปตัวหนึ่งไม่เอาดีกว่าเอาตัวนี้ไปตัวหนึ่งแล้วก็เอาตัวนี้ไปตัวหนึ่งแล้วก็เอาอ่ามันไปตัวหนึ่ง <laughs> เรียกว่าเอาแบบไม่ต้องเก่งมากก็ได้นะผม แล้วก็ผมต้องเอาอะไรไปอีกอ่ะอ่าให้ผมคิดก่อนเอาอะไรไปดีว่า skill ที่มันจะแบบว่าไม่ต้องแบบไม่ต้องขี้โกงเท่าไหร่ก็ได้อะเอาแบบง่ายๆสบายๆผมก็จะเอาเป็น skill เอา skill ป้องกันไปดีกว่ามาป้องกันตัวเองหมดเลย <laughs> อยากจะรู้เหมือนกันแล้วว่าเราจะชนะฝั่งนู้นไหม skill ป้องกันตัวเองหมดเลยนะผมป้าลุยกันดีกว่า โอ้โหดูผมเลือกดิ <laughs> เหมือนไม่ได้แกล้งฝั่งนู้นเลยนะผม แต่ว่าฝั่งนู้นก็เก่งตามเราคอยดูก่อนว่ามันจะขนาดไหนนะผมมีเปอร์เซ็นต์ประเด็นที่จะโหดจะจัดเลยทีเดียว <laughs> แต่ไม่ได้ว่าซัดกันทั้งทีต้องซัดให้โหดจะจัดโอเค มาเลย <laughs> แผลทางซะด้วยเราชิบหายแล้ว สองพัน กว่าเลยเอาต่างคนต่างมี skill ป้องกันตัวนะผมโอเคโอ้ยมันเพิ่มเลือดว่ะแล้วเพิ่ม damage เด็ก อือหือจะกลัวดีไหมเนี่ยเฮ้ยแต่เราเริ่มก่อนนะเริ่มก่อนแล้วป้องกันหนึ่งสิครับ จะยอมทำไมอ่ะป้องกันหนึ่งไว้ก่อนยังไงเราก็อ่าป้องกันได้ทีหนึ่งอ่ะเราแบบ โถ่เอ้ยทำอะไรเราไม่ได้อ่ะมันเหมือนกัน <laughs> มันก็เหมือนกันแต่ว่าผมว่ามันเปิดฉากโจมตีก่อนมาแน่นอนเลยมีโอกาสโจมตีก่อนหนึ่งแน่นอนโจมตีไหมโจมตีนะผมเออโอเค บล็อกเอาไว้ เอ้ยทำอะไรเราไม่ได้อยู่แล้วบอกแล้ว <laughs> ทำอะไรเราไม่ได้อยู่แล้วอ่าถ้ามันเก็บเอาไว้มันมีสี่มันล้มเราได้นะเราก็อ่าเก็บไว้นะอ่ะฮะ สู้ยากอยู่แล้วแหละอันแน่ <laughs> ลืมไปว่ามันโจมตีเราสองไงปะโถเอ้ยเริ่มเริ่มเริ่มแต่ไม่เป็นไรตายก็ไม่เป็นไรนะผมเพราะว่า เราแค่นี้เราชนะแล้วโจมตีหนึ่งผมไม่ตายนะผมอืม <laughs> มันเหลือไว้หนึ่งนะอ่ากับ stack หนึ่งนะผมผมจะต้องโจมตีไหมโจมตีหนึ่งสองนะผมแล้วก็อ่าแค่นี้แหละ <laughs> โอเคโจมตีเพื่อให้ skill มันหมดไปนะผมนี่แน่เรียบร้อยในที่สุด <laughs> ทีนี้แกเหลือพันห้าแล้วสินะแกจะทำยังไงล่ะแกมีสี่นะผมอ่าบังคับให้มันต้องโจมตีสี่เลยอ่ะเอาดิ <laughs> เราจะชนะมันด้วยทุกอย่างที่เรามีมาเลย ใส่เข้ามาได้แล้ว stack ผมพอแล้วนะครับผมโจมตีสี่โอเคมันไม่เหลือ stack เลยว่ะแจ๋วแจ่มสุดๆทีนี้แหละผมจะขย้ำมันให้หมดด้วยตัว signature ของผมอ่าเดี๋ยวค่อยเอาออกมาแล้วกันโจมตีหนึ่งโอ้ย โจมตีหนึ่งนี่ก็พอเลยอ่ะโอ้โหแม่งสุดจัดจริงๆเอ่อเก้าร้อยอ่าอุ้ย damage มันแทบไม่มีป้องกันหนึ่งป้องกันสองอ่าอู้ <laughs> โอเคเหลือไว้สี่นะผม มาตายซะจัดการมันหมึกยักษ์นี่นะ Giant Squid ของผมมาเก้าร้อยสี่สิบสี่เลยอ่ะโอ้โหเอ้ยจะกลัวดีไหมเนี่ยกลัวหน่อยก็แล้วกันมา <laughs> มาเลยเก้าร้อยสี่สิบสี่ แต่คิดว่าแน่จริงแล้วก็โจมตีสี่ผมอยู่สบายสบายอ่ะโอเค นี่ไงเพราะผมมีโล่ป้องกันไงจริงผมไม่ป้องกันก็ได้แต่ stack มันเหลือนะ <laughs> มา โจมตีหนึ่งโจมตีสองโจมตีสามสบายป้องกันหนึ่งแล้วก็เหลือไว้เพื่อนใช้ไม่ตายนะผมนานเพราะว่าพระเอกของเรามันต้องมาว่ะเนะ <laughs> ไทนาโคมอาอาเมออะไร <laughs> เมอรัมเมอรัม TRINACROMERUM นะผมมาโอ้จำชื่อไดโนเสาร์ที่รีวิวไม่ได้อะ <laughs> มาเลยเจ้าเต่าใบไม้ แกคิดว่าฉันจะกลัวแกหรือไงเดี๋ยวฉันจะให้เพื่อนฉันมาจัดการแกแกไม่ต้องถึงมือฉันหรอกโอ้มันคิดนานมากเลยผมโจมตีสองโอ้โห damage แค่ห้าสิบเท่านั้น เรียกว่าเพื่อนคุมสถานการณ์หมด ทุกกระเบียบนิ้วมาเปลี่ยนตัวนี่เป็นตัวกดเพชร <laughs> เห็นไหมโล่บล็อกมีผลนะผมจัดการมาเลย <laughs> โชว์ความสามารถของเราที่แท้จริงหน่อยโอ้โหฝ่าจะไออีโวออกมาได้นี่มันไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะสำหรับตัวนี้นะผมงำความเร็วสูงจริงๆอย่างที่เขาบอกจริงๆชื่ออะไรนะเอริกใช่ป่ะ <laughs> เออชนะแล้วนะครับผมนะโคเท อ่ะก็จบไปแล้วนะครับผมสำหรับอ่ายกนี้นะแล้วก็ขอเปิดได้การ์ดไฮบริดสักใบก็แล้วกันไหนๆก็ไหนๆเฮ้ยได้การ์ดทองแต่เช้าเลยอะ <laughs> อะไรจะดีขนาดนี้อ่าแจ๋วแจ่มสุดๆเลยนะอ่ะก็ทำการรีวิวไปเรียบร้อยแล้วนะสำหรับอ่าตัวสัตว์น้ำตัวนี้นะก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่แบบว่าต้องเก็บไว้สะสมแล้วแหละถ้าพูดกันตรงๆนะก็ผลิตยากจะจัดเลยเพราะต้องใช้เจมยุงในการซื้อนะก็อ่า TRINACROMERUM นะผมนะ ก็ฝากไว้ในดวงใจด้วยละกันสำหรับตัวนี้อ่ะพอแล้วนะครับผมสำหรับวันนี้นะเอาง่ายๆแล้วกันเช้านี้นะถ้าใครมีอะไรก็ฝากคอมเมนต์ไว้ข้างล่างด้วยนะครับฝากกดแชร์กดไลค์กด subscribe ด้วยเพื่อเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะแล้วอย่าลืมอย่าพลาดเลยฝากกดกระดิ่งให้พี่ป๊อปด้วยพี่ป๊อปรีวิวไดโนเสาร์ให้ดูแล้วนะ <laughs> ส่วนตอนนี้ผมนายป๊อป Xman ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะผม See you again ทุกคนฟันดายังเล่นอยู่ <laughs> มาแล้วเฟ้ย